ฟาบิโออะค่ะมาจากชื่อฟากับพี่บีคือสองคนอะจะเป็นคนคนละสไตล์แต่ว่าเวลามารวมกันอะเหมือนมันเป็นอะไรที่แบบ perfect มากอย่างหนูอะจะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วแต่ว่าอย่างพี่บีอะค่ะจะเป็นคนที่รอบคอบพอเราอยู่ด้วยกันนะทำให้ทุกๆอย่างมันออกมา perfect ที่สุดอะค่ะ
เพราะว่าสารสกัดโดยส่วนใหญ่ที่มาจากธรรมชาติที่สามารถบำรุงผิวหน้าเราได้ดีอย่างเงี้ยครับเราจะรู้กันมานานมากแล้วว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่ดังในเรื่องของสารสกัดและวัตถุดิบฟาบิโอเองเลยก็เลยได้นำเข้าสารสกัดที่พรีเมียมจริงๆอะครับมาในเมืองไทยเพื่อที่อยากให้คนไทยได้ใช้แบรนด์ครีมที่แบบโอ้โหเป็นระดับ counter brand เลยแต่ว่าในราคาที่คุณจับต้องได้นั่นเอง
รกแกะซึ่งเป็นตัวแทนของสเต็มเซลล์จากธรรมชาติ อันนี้จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับริ้วรอยโดยเฉพาะจะทำให้แบบผิวดูชุ่มชื่นอ่อนเยาว์นมผึ้งแล้วก็โคเอนไซม์ Q10 สุดท้ายก็จะเป็นสควอลีนค่ะ สารสกัดเหล่านี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับผิวหน้าให้อ่อนเยาว์ชะลอการเสื่อมของเซลล์ค่ะ ซึ่งพรีเมียมมากๆค่ะ สาวทำงานแบบเราเราไม่ต้องการที่จะอะไรเยอะแยะมากมายในตอนเช้าเนาะตื่นมาใช้ตัวนี้จบทากันแดด ตอนก่อนนอนก็ทาตัวนี้คือเท่ากับมันจบในตัวเดียวอะค่ะ มันก็คือแบบเหมาะกับเรามากๆที่มีเวลาน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
ตัวผมเองผมก็มองว่าการที่เราดูแลร่างกายหรือดูแลผิวหน้าอย่างเงี้ยครับมันก็ส่งผลต่อบุคลิกลักษณะแล้วก็มีโอกาสอื่นๆที่มันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็เลยต้องบำรุงตัวเองด้วย
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าหนูเลือกพี่จอยอย่างเดียวนะคะ คือพี่จอยก็เลือกหนูด้วย ก็คือเป็นเกียรติมากที่พี่จอยเลือกหนู แล้วที่สำคัญนะคะตัวนี้คือถ้าเรามองภาพพี่จอยค่ะ พี่จอยอยู่ในวงการ10 กว่าปีเนี่ย คือหน้าเขาไม่มีการแบบเปลี่ยนหรือดูแบบมีอายุมากขึ้นเลย คือเหมือนคงสภาพแบบวัยเดิมตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ แล้วพี่จอยเองก็ได้ test เอง เลือกที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าเราเองค่ะ
ต้องบอกก่อนว่า background เดิมบีก็เป็นตัวแทนจำหน่ายมาเนาะอาจจะเป็นตัวแทนรายใหญ่ของบางแบรนด์อะไรเงี้ยครับเราก็ได้เห็นข้อดีข้อเสียของในแต่ละแบรนด์เพราะว่าต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะมันไม่ได้หมายความว่าทุกแบรนด์จะมีข้อดีหมดเลยมันก็มีข้อเสียด้วยบีรู้ว่าอะไรคือข้อดีอะไรคือข้อเสียเพราะฉะนั้นพอตอนที่เรามาทำเป็นแบรนด์ตัวเองบีมีคติหนึ่งอยู่ในใจเลยก็คืออะไรที่เราไม่ชอบเราก็จะไม่ทำเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าเราสามารถรวบรวมข้อดีของแต่ละแบรนด์มาเป็นฟาบิโอนั่นเองก็เลยอยากให้ตัวแทนมั่นใจที่จะมาสมัครตัวแทนกับ ครอบครัวฟาบิโอเนาะมาช่วยกันดันตลาดฟาบิโอแล้วก็ให้คนไทยได้ใช้ครีมที่มันมีคุณภาพอย่างเงี้ยครับเราอยากให้ลูกค้าเหมือนมีความภาคภูมิใจที่เดินออกไปแล้วก็กล้าบอกใครว่าเอ้ยวันนี้ผิวหน้าฉันดีนะฉันใช้ฟาบิโอมา การตลาดนี้เราจัดเต็มทั้งออนไลน์และออฟไลน์แน่นอน อย่างออฟไลน์เราก็จะมีทั้งโฆษณาผ่านสื่อต่างๆเนาะทางออนไลน์นี้แน่นอนก็คือบีเป็นสายยิง ad Facebook ทีมยิง ad Facebook อันนี้มากันเต็มแน่นอน แล้วก็จะมีทั้งสายอื่นๆ เช่น Google เว็บไซต์ Line YouTube อะไรเงี้ยครับ ก็มาพร้อมเพรียงกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนใดคนหนึ่งที่กำลังมองหาถึงการทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ ก็อยากให้ได้ลองร่วมมาเป็นตัวแทนกับ Fabeo อยากให้คุณมองลึกถึงแก่นของแบรนด์นั้นว่าแบรนด์นั้นเขากำลังทำอะไรอยู่ทำไมคุณถึงเลือกแบรนด์นั้น คุณหาข้อดีของแบรนด์นั้นให้ได้ ถ้าคุณตอบได้แล้วก็อยากให้มั่นใจแล้วก็มาอยู่กับเราครับผม
สำหรับลูกค้านะคะที่ยังลังเลว่าจะเปิดใจให้กับฟาบีโอดีไหมฟาอยากให้มั่นใจค่ะเพราะว่าสารสกัดของเราพรีเมียมมากๆคุณภาพเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์จ่ายราคาไม่ถึง 1,000 บาทฟาเอาตัวฟาเป็นประกันค่ะโดยใช้ชื่อฟาบีโอค่ะ